คนที่ศรัทธาอยู่แล้วก็จะศรัทธายิ่งขึ้นไป เอาแบบนี้ไหมตามหลักคำสอน เกิดประโยชน์นะ มันจะได้จบไปสักที อาจารย์เหนื่อยที่ต้องมาชี้แจงแถลงไขเรื่องส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์ต่อพระศาสนา ไม่เป็นประโยชน์เลยเรื่องส่วนตัวเนี่ย มันควรจะเป็นเรื่องส่วนรวม เรื่องส่วนตัวควรเก็บไว้ เรื่องส่วนรวมควรเป็นที่ตั้งก่อน เอาเรื่องนี้ก่อน ใครสามารถจัดการจัดแจงเรื่องนี้ได้นะช่วยทำให้หน่อย นัดแนะดิ น่าจะเกิดประโยชน์นะ และน่าจะเกิดประโยชน์มากสักครั้งหนึ่งด้วยซ้ำไป ไม่แน่นะเดี๋ยวถ้าอาจารย์ทำได้อาจารย์อาจจะรวมก็ได้นะกูทำเป็นคนแรกเลยก็ได้พระอาจารย์สมทบพระอาจารย์สมบูรณ์พระมหาวัฒนา3 รูปนี่ก็ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาทรงแม่บททรงอัฏฐวิชนะเอา3 รูปแรกก่อนมารวมกันเลย รวมกันเลยมัดรวมกันมา แล้วให้ท่าน3 ท่านเสวนากันมีอาจารย์หนึ่งในนั้นเป็นฆราวาส จัดงานเลยแล้วใครต้องการเข้าร่วมในงานเสวนานี้เป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงต้องการเข้าร่วมในการเสวนาธรรม มารวมกัน เอามารวมตัวกัน แล้วเอารายการทีวีช่องอะไรมาอัดเลยมาทำรายการเลยเดี๋ยวอาจารย์จัดงาน อาจารย์จะจัดคนแรก แล้วทำเป็นแบบอย่างตัวอย่างว่าวิธีการรักษาพระศาสนาจะต้องทำยังไง ไม่ใช่เอามาชมเชยหรือเยินยอสรรเสริญอาจารย์ แต่เชิญมานิมนต์มาเพื่อมาแลกเปลี่ยนทัศนคติต่อกันและกัน เดี๋ยวทำเลยก็ได้ไม่ต้องรอใครแล้วใครเห็นว่าดี อาจารย์ทำครั้งนี้ใครไม่เห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ติดต่อ เข้ามาเลยแล้วเดี๋ยวเข้ามาเสวนาร่วมกันบนเวที ยึดตามหลักคำสอนนะไม่เอาความเห็นตัวเองนะเอาความเห็นของพระพุทธเจ้า เดี๋ยวอาจารย์เป็นคนตั้งเวทีเองเลยแล้วใครไม่เห็นด้วยใครที่ด่าทอต่อว่าต้องการแสดงทัศนคติว่าสิ่งที่อาจารย์ทำหรือสิ่งที่ในสังคมการควรต้องนะมาเลย ขึ้นเวที อาจารย์จัดให้ จะนิมนต์พระอาจารย์อุเทนก็ได้นะท่านจะมาหรือเปล่าล่ะ เป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะช่วยกันมาขวนขวายในการบอกสอนธรรมะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นมีแต่พวกของอาจารย์ไงเพราะทุกคนบอกว่ากลุ่มนี้ก็เป็นพวกอาจารย์หมด ติดต่อมา เดี๋ยวอาจารย์จะจัดให้ ติดต่อได้เลย จัดที่ไหนก็ได้ พระอุเทนบอกว่าถ้าอาจารย์คุยกับเขาดีๆเขาจะให้เข้ากราบลดข้อกำหนดปฏิบัติธรรม3 เดือนเหลือ3 วัน3 วันกูก็ไม่มีเวลา พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไปกราบมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกหลายคนที่อาจารย์ไปกราบโดยที่ไม่เปิดเผยก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มีรับไประดับประเทศด้วย ไม่เปิดเผยก็มี ท่านยังไม่มีเงื่อนไขในการให้อาจารย์เข้าพบเลย ทั้งที่เป็นชื่อเสียงระดับประเทศและคนยอมรับระดับประเทศด้วยนะและไม่มีใครกล้าตำหนิท่านด้วยอาจารย์บอกให้แต่ขอไม่เอ่ยชื่อ อาจารย์เข้าไปกราบท่านด้วยความท่านเมตตาอาจารย์มาก อาจารย์เข้าไปกราบท่านเนี่ยท่านไม่มีเงื่อนไขกับอาจารย์เลยเพราะอาจารย์ไม่มีเวลา อาจารย์เนี่ยคิวยาวยันเมษา ไม่มีวันหยุดเลยแม้แต่วันเดียวอาจารย์จะเอาเวลาที่ไหนไปปฏิบัติ3 วัน อาจารย์ไปได้ตลอดเวลานะไม่ใช่ไปไม่ได้แต่ท่านต้อง ไม่มีเงื่อนไข ท่านต้องให้เวลาอาจารย์ครึ่งชั่วโมง หรือ1 ชั่วโมงเต็มที่ได้แค่นี้เพราะอะไร อาจารย์ไม่เวลาอาจารย์จะไปนั่งแจ้งเจตจำนงของอาจารย์ในการสอนธรรม และอาจารย์จะขอขมาท่านด้วยความบริสุทธิ์ไม่มีเจตจำนงในการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายหรือเสแสร้งแกล้งทำไม่มีไม่จำเป็นต้องออกสื่อก็ได้ เพราะอาจารย์ไม่ได้มีอัตตาตัวตนไม่ได้เป็นจำเป็นที่จะต้องไปทำเพื่อหาแสงหิวแสงหรือแสวงหาอะไรไม่ต้องท่านไม่ให้ออกสื่ออาจารย์ไม่ออกสื่อก็ได้ อาจารย์จะเข้าไปกราบท่านด้วยความเคารพนอบนอบ ปิดบังก็ได้ไม่ต้องเปิดเผยก็ได้ ทำได้หมดไม่จำเป็นทุกอย่างว่าต้องออกสื่อ ถ้ามันทำให้ตัวพระอาจารย์ท่าน สามารถเข้าใจเจตจำนงในการสอนธรรมะของอาจารย์ได้อาจารย์จะเข้าไปชี้แจง แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มเดินสายไปพยายามไปหาโอกาสในการกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรื่อยๆแล้วไปชี้แจงเจตจำนงของอาจารย์ว่าอาจารย์ทำทุกวันนี้เจตนาของอาจารย์ทำเพื่ออะไร หลายคนนะยังเข้าใจผิดอาจารย์นะ หลายคนมากที่ฟังไลฟ์สดทุกวันเนี่ยฟังแต่ตัดคลิปแต่ไม่เคยมานั่งฟังไลฟ์สดอาจารย์หลายคนมากที่ยังเข้าใจผิด เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆเดินสายเข้าไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับพระเถระผู้ใหญ่จะค่อยๆเดินทางเข้าไป ขอเวลาหน่อยเพราะเวลาอาจารย์น้อยเหลือเกินบางรูปอาจจะเข้าไปได้แค่30 นาที20 นาทีเพราะอาจารย์ต้องเดินทางไปบรรยายต่อในสถานที่ต่างๆ อาจารย์จะทำให้ดูว่าอาจารย์ไม่มีอัตตาตัวตนกับใคร แม้แต่ทนายอนันตชัยอาจารย์ก็เข้าไปขอโทษได้นะถ้าอาจารย์ทำผิดทำพลาดอะไร ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยถ้ามันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นอาจารย์ขอโทษใครได้ทุกคน ไม่มีปัญหาขอโทษได้ทุกคน เสาร์อาทิตย์นี้นะใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์สมถวิปัสสนานะ เสาร์อาทิตย์นี้ ให้ ลงทะเบียนได้ที่ ID Line @ สาธุ9โมงเช้าถึง3โมงเย็น บริษัทหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลอง1นะ ใครต้องการจะมาร่วม ฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ใครอยากรู้เรื่องอะไร ใครอยากมาเจออาจารย์อยากจะให้กำลังใจอยากจะมามุทิตาหรือจะอะไรก็แล้วแต่ จะมาเห็นหน้าอาจารย์ตัวเป็นๆหน่อยช่วงนี้โดนลงทัวร์ฉ่ำเหลือเกินอยากจะมาเจอ อยากจะมาเห็น ว่าหน้าตาอาจารย์ซีดเซียวขนาดไหน ท้อแท้ร้องไห้น้ำตาไหลหรือเปล่า มาเจอกันได้ที่บริษัทหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลอง1 9โมงเช้าถึงบ่าย 3วันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะใครจะมาลงทะเบียนจะมาวันเดียวก็ได้จะมา2วันก็ได้ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ใครจะมาก็มานะใครอยากมาให้กำลังใจเห็นหลายคนอยากให้กำลังใจมากแต่ไม่รู้จะมาให้กำลังใจยังไงบ้านกูก็ไม่รับแขกเพราะช่วงนี้แขกเยอะเหลือเกิน ใครอยากจะมาให้กำลังจกกำลังใจอะไรกำลังจิตกำลังใจอะไรก็มาได้ ไปที่เดียวกันเลยไปรวมตัวกันเลยที่เดียวกัน มาเจอกันที่หมอเสง รังสิตปทุมธานีคลอง1ตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์รังสิต9โมงเช้าถึงบ่าย 3ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่าย มีอาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยง อาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยงมีหมดทุกอย่างใครมาจากต่างจังหวัดสำรองที่พักมีโรงแรมให้นอนฟรีอีกต่างหาก มาจากต่างจังหวัดไกลๆในกรุงเทพไม่ให้นอนนะเอาเฉพาะจากต่างจังหวัดไกลๆเขาเดินทางมาไกลเขาต้องพัก ไม่งั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอน ค่ารถไม่มีให้จะหามาเองจ้า มึงจะไม่คิดออกอะไรเลยเหรอจะให้กูออกทุกบาททุกสตางค์เลยหรือไง สบายไปละมั้ง สบายเกินไปหรือเปล่า ข้าวกูก็มีให้แดกที่กูก็มีให้นอนมึงจะมาเอาค่ารถกับกูอีกเหรอไม่คิดจะขวนขวายหาอะไรเองเลย กูออกให้ขนาดนี้จะมาขอค่ารถ ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องมา มีตังค์เล่นหวยนี่มีตังค์เล่นได้แต่มีตังค์เดินทางมาปฏิบัติธรรมไม่มีปัญญามา ไม่ต้องมา สารพัดทุกอย่างจะเอาไปทำเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระปัญญาอ่อนเอาไปทำได้หมดแต่เวลาจะมาฝึกปฏิบัติธรรมกลับบอกไม่มีเงินค่ารถ สันดาน เขาบอกโรงพิมพ์เขาบอกว่าเขาจะแจ้งเวลาเดี๋ยวเขายังไม่ได้แจ้งมามั้ง วันที่11เขาจะมาไหมครับเขานี่คือใคร เขาไหนอีกอะ รอปฏิทินจนเมื่อยปฏิทินน่าจะตอนเย็นๆค่ำๆนู่นละมั้ง ปฏิทินรอบสุดท้ายน่าจะเป็นช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นเย็น เย็นเย็นบ่ายๆไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูก่อนนะ ใครจะมานะเสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมนะฝึกปฏิบัติธรรมที่หมอเสงนะรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามบริษัทธรรมศาสตร์รังสิตนะ9 โมงเช้าถึงบ่าย 3เสาร์อาทิตย์นี้นะใครจะมาวันใดวันหนึ่งหรือจะมาทั้ง2วันก็ได้แต่ให้ลงทะเบียนก่อน ให้ลงทะเบียนก่อน ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU เข้าไปจะมีเมนูให้กด สามารถเลือกได้เลย ID Line @ สาธุนะ A วงกลม SATU แล้วก็ลงทะเบียนปฏิบัติเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะรีบๆลงทะเบียนเข้าฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่าย ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ก็น่าจะมีเรือนจำ กลาง ชลบุรีกับสถานหญิงชลบุรีมาเหมือนเดิม อันนี้ของ เรือนจำกลาง ระยอง อาจารย์ไปบรรยายมาของเรือนจำชั่วคราวระยองเมื่อวานเขาให้ เรืออนันตนาคราไม่ใช่ นารายณ์ทรงสุบรรณมา เห็นไหมเนี่ยสวยงามมาก นี่ สามารถอุดหนุนได้ฝีมือแบบนี้มีได้ที่เรือนจำกลางระยอง นี่นะ เป็นไม้เป็นผงไม้ข้างหลังเป็นไม้เอาไว้ติดบ้านสวยงาม ช่วยโปรโมทช่วยโปรโมท รายได้เขาก็เอาไปแบ่งปันผู้ไปเป็นเงินปันผลให้กับคนที่เขาทำงานก็คือผู้ต้องขัง ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาซื้อของกันหน่อยช่วยกันอุดหนุนหน่อย อาจารย์ไปฟังเขาพูดมาเมื่อวานนี้ดีมากเขาบอกว่าเรือนจำเนี่ยมันเป็นสถานที่ของการแก้ไขปัญหาคน ที่ทำผิด แล้วเขาจะได้ออกไปคืนคนดีสู่สังคมสังคมจะได้ไม่มีปัญหา สังคมจะได้มีความสุข ดังนั้นเราควรสนับสนุนเรือนจำเยอะๆนะอาจารย์จะบอกให้เพราะเขาจะแก้ไขคนที่ไม่ดีเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นคนดีสังคมจะได้ลดภาระปัญหาทางสังคมลงเยอะๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยอะไรได้ช่วยอาจารย์ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ก็ช่วยโปรโมท อย่างไอ้ภาพวาดเมื่อกี้เนี่ยน่าจะ 6,000 กว่าบาท ภาพวาดเมื่อกี้เนี่ยนะน่าจะอันประมาณ 6,000 กว่าบาท แล้วก็ไอ้เรือเนี่ย เรือนี่ไม่แน่ใจอ่ะ จำไม่ได้อ่ะเพราะอันนี้เขาให้เรือเนี่ยเขาให้อาจารย์แต่ภาพเนี่ยอาจารย์ซื้อ อันนี้เป็นเรือพระที่นั่ง นารายณ์ทรงสุบรรณเดี๋ยวอาจารย์จะไปซื้ออีกลำหนึ่งเป็นสุบรรณหงษ์ อันนี้น่าจะ 3,000 4,000 นะถ้าจะไม่ผิดเรือเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าเรือลำเล็กน่าจะ 3,000 อย่างนี้น่าจะประมาณ 6-7,000 หรือเปล่า 5,000 6,000 หรือไม่แน่ใจเพราะอันนี้มันลำใหญ่มันจะมีลำเล็กกับลำใหญ่ อยู่ที่ระยองนะระยอง เรือนจำกลางระยองพิมพ์เข้าไปเลยถูกจริงๆมึง ถูกจริงๆกูถึงบอกไงว่าควรแก่การไปติดต่อซื้อ แต่วันเสาร์นี้อันนี้เจ้านี้ไม่ได้มานะเจ้านี้อาจารย์เพิ่งไปมาเมื่อวานนี้อันนี้เขาไม่ได้มา พรุ่งนี้เขาไม่ได้มาจะเป็นทัณฑสถานหญิงกับเรือนจำกลางชลบุรีของระยองเนี่ยอาจารย์เพิ่งไปมาเมื่อวาน น่าจะยังไม่มา เนี่ยเขาขายเป็นตู้อย่างนี้เลย เป็นตู้อะคริลิกมาให้ ไม้พายมีกี่อันกูไม่มีเวลานับ แหมมาหลอกถามกูไม่พายมีกี่อัน มันเป็นเรือพระที่นั่งไงมันจะมีแบบจำลองมาเป็นใหญ่เล็กเรือพระที่นั่งจะลำใหญ่ แล้วก็เรือแวดล้อมจะเป็นลำเล็ก จริงๆน่าซื้ออันนี้มาทำขบวนเรือที่บ้านเหมือนกันเนาะ แล้วทำอะคริลิกครอบตู้ใหญ่ตู้หนึ่ง ทำให้ครบขบวนเรือเลยแบบจำลองแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะเรือสำคัญสำคัญอย่างเงี้ยนะ บ้านกูเหมือนใหญ่มากอะนะ ใหญ่โตมโหฬารมาก อ่ะไปแล้วดีกว่าขอตัว วันนี้วันที่อะไรเนี่ย7ใครจะมาหมอเสงอ่ะมาเจอกับอาจารย์ปฏิบัติสมถะวิปัสสนาภาคปฏิบัติวันที่11 12เสาร์อาทิตย์นี้นะอย่าลืมนะ ID Line @ สาธุลงทะเบียนด้วยใครจะมา2วันก็ได้จะมาวันเดียวก็ได้ ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายนะ9โมงเช้าถึงบ่าย3หมอเสงรังสิตปทุมธานีคลอง1รังสิตปทุมธานีคลอง1มีอาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยงฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่าย ใครมาจากต่างจังหวัดสามารถติดต่อสำรองที่พักได้ ฟรีเหมือนกันไม่มีค่าใช้จ่ายจะจองโรงแรมไว้ให้ ใครมาได้ก็มานะ